ถ้าเราสรุปแบบนี้ว่าเราเห็นความคิดแล้วนั่นแหละเราไปกับมันแล้ว เข้าใจไหมเอาใหม่นะ ช่วงเริ่มต้นเราก็นั่งอยู่สบายๆอยู่แล้วมันก็ไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวหรอกนั่งอยู่บ้าน ไปตลาดดีกว่าซื้อก๋วยเตี๋ยวกินไอ้นี่ก็เลยเห็นไอ้นี่ ไปตลาดดีกว่าซื้อก๋วยเตี๋ยวกิน เฮ้ยแกเป็นใครพอมันเห็นปึ้งมันถือครองทันทีเลยฉันเห็นความคิดโอ้รู้แล้วว่าฉันเห็นความคิดมันไปด้วยกันแล้วเนี่ย มันจะเห็นตรงไหนมันไปด้วยกันแล้วเนี่ย แล้วมันก็เข้าใจว่ามันเห็นแล้ว มันเห็นตรงไหนมันไปด้วยกันนึกออกไหม เข้าใจนะใครจับประเด็นตรงนี้ถ้าเราสรุป ดูดี ถ้ามันถ้ามันเป็นอีกแบบนึง เดี๋ยวไปตลาดซื้อก๋วยเตี๋ยวเตี๋ยวเอ้ยฉันเห็นแกแล้ว ฉันเห็นแกแล้ว ไอ้นี่เห็นคำว่าฉันเห็นแกแล้ว แกคิดอยู่นะไอ้นี่ก็เห็นไอ้นี่พูดสรุปแล้วไอ้นี่มันพูดอยู่คนเดียวทั้งวันมันอ่ะ มันคิดว่ามันจะไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วมันคิดว่ามันเห็นตัวมัน ใครเห็นได้แบบนี้น้ำตาไหลสาธุนะ สาธุเลยใครเข้าใจตรงนี้เห็นให้ได้แบบนี้ มันจะสรุปว่ามันเห็นค่อยเห็นมันพูด ฉันเห็นความคิดแล้วเฮ้ย เฮ้ยกูคิดหรือว่าเนี่ยมันจะด่าตัวเองแบบเนี้ยนึกออกไหม เข้าใจไหม แล้วมันจะเกิด คิดซ้อนคิดแต่เห็นหมดมันจะคิดมาแบบไหนมันจะมาโกหกเหรอ เราเห็นมันหมดไอ้ตรงเนี้ยสำคัญ พอใครเห็นได้แบบนี้สนุกมาก การปฏิบัติธรรมโคตรสนุกเลย เพราะมันโอ้ยไม่น่าหลักเราปฏิบัติมาตั้งชีวิตทำไมไม่เคยเข้าใจ มันไปด้วยกันแบบนี้ โอ้ยสมาธิฉันดีมากเลยตอนนี้ฉันมีสมาธิดีมากเมื่อเมื่อวานนี้มันผ่านไปตั้งนานแล้วนะเมื่อวานนี้สมาธินะนิ่งมากดีมากโอ้ยฉันต้องไปขี้โม้ให้ชาวบ้านฟังสักหน่อยแล้วแต่ไปด้วยกันตลอดเลยเห็นไหม แต่ขณะที่พูดเนี้ยลองแยกมาเห็นมันดูสิ มันเห็นว่าโอ้ไอ้นี่ทั้งนั้นเลยมันพูด มันสร้างเรื่องทั้งหมดนี่เองคือวัฏฏะสงสารที่เกิดความรู้แบบนี้ขึ้นมา ชัดไหม